เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะดูอะไรหน่อย ผมอยากรู้ว่าแคทของผมเนี่ย กับไอ้บอสเนี่ย ใครมันชนะ โอเค สวัสดีครับ พบกับ Yochan Channel นะครับ ผมก็มาเริ่มกันกับ Skybreak ซีซั่น 15 นะครับ โซน 2 นะ เดี๋ยว โอเค ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็อยากจะถามว่าอีก ไม่ทราบว่าตู้ Newbie นี่ใครกดไปแล้วบ้างนะครับ พยายามเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรม 3 ปีแล้วนะ พยายามอย่าใช้เพชรเยอะนะครับ เก็บตั๋วสุ่มไว้เยอะๆ แล้วเราก็ทีเผลอไปทีนึง แล้วมาแล้วได้อะไรบ้างครับ ก่อย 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 ไง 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 โอเคครับ ไม่ได้อะไรจบไปฮะ แค่ 10 ทีพอ โอเค เฮ้ย มันคันไม้คันมือเหลือเกินฮะ รู้สึก ไอเราตอนแรกไม่อยากกดหรอก มันเห็นมันเนี่ย ผมเข้าตู้ไปแล้วผมมันอย่างเงี้ย มันอยากกด มันกลัวมันกดหมดว่ะ เนาะ โอเค โอเค ขออภัยสำหรับอะไรไม่รู้นะ โอเค เริ่มกันที่โซนที่2นะครับ โซนที่2เนี่ย Battlefield นะ Shield Strike เหมือนเดิมนะครับ สำหรับซีซั่นนี้ก็จะแถม Shield มาให้สำหรับ2 turn แรก ก็คือไม่มีปัญหาอะไร ลุยต่อได้ Elemental Boost เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด โอเค ทุกอย่างเหมือนเดิม กฎกติกาเดิม แต่อย่าว่ากันนั้นกันนั้น อย่าว่ากันนั้นเลยฮะ หลินเลเคเลล่าเราไม่มีฮะ โอเค ลุย ชั้นแรกๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็ค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวยังไงแล้วนะครับ เราจะข้ามไปที่ชั้น 9 เลยแล้วกันนะ โอเค โอเค ก็ดำเนินมาถึงชั้น 7 แล้วนะครับ โอเค ตอนแรกที่ผมบอกว่าแต่ตัดมาที่ชั้น 9 เลยนะ โอเค เอาตัดมาที่เลเวล 70 ดีกว่าเทศัตรูเลเวล 70 ดีกว่านะครับ เพราะว่ามีท่านผู้ชมบางคนก็คือแบบ อยากเห็นเนาะว่าตั้งแต่ 70 ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างอะเนาะ โอเค ไอ้พวกนี้คือโจรที่มันจะทำร้ายเคลาร่าและหลินนะฮะในอีเวนต์ใหม่นะ ถ้าเราไม่เล่นเนื้อเรื่องดูดีๆนะครับ อย่างหนึ่งนะที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือในอีเวนต์เนี้ย เนื้อเรื่องเขาอะ มันเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่หลินกับเคลาร่าเนี่ย เขาจะมาเป็นผู้อาวุโสแห่งเวสต์พรินเว้ย แล้วเราก็เลยแล้วมันก็ทำให้เรารู้ด้วยว่านะครับว่า ที่พ่อของฟีนิกซ์เนี่ยถูกเนรเทศจากเวสต์พริน และห้องทดลองเนี่ยถูกเก็บไว้ ถูกเก็บไว้โดยที่ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่มย่ามได้ มันก็เหมือนกับว่า มันไปเชื่อมต่อกับเหตุการณ์ที่ ฟีนิกซ์เนี่ยเขามาที่ลิงลอสนะ เขามาที่เมืองลอยฟ้าเนี่ย แล้วไปค้นพบห้องทดลองของพ่อตัวเอง เนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้ มันลึกซึ้งเว้ย เนี่ยแหละ นี่เป็นเสน่ห์ของ Rise of Eros นะ ที่ผมติดใจอยู่มาตลอดเลย เนาะ เรื่องการต่อสู้ Turn Based เรื่องอะไรพวกนี้คืออาจจะไม่ได้ส่วนสำคัญเสมอไปนะครับ แต่เนื้อเรื่องที่ เนี่ย เนื้อเรื่องที่ผมไปพบเจอมาเนี่ย โอ้โห ซึ้งว่ะ ชอบ มันถึงได้อยู่นานนะ ทั้งๆที่เป็นเกมที่หลายๆ Game เมอร์หลายๆคนนะครับ เขาคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าเป็นเกมแบบเหมือนเอาไว้ให้สำหรับพวก ถ้าใครรวยอย่างเงี้ย ก็คือเก่ง มีตังก็คือเก่ง แต่ในความคิดผมนะ เกมทุกเกมอะมีตังมันเก่งหมดอะ สมัยเนี้ย นึกออกไหม วิธีการเก็บเลเวลที่ดีที่สุดคือการจ่ายตังค์นะ โอเคไหม สำคัญคือเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องดี เกมก็ไปยาวครับ โอเค ตอนนี้เลเวล 75 ก็ยังเป็นทีมนักฆ่าอยู่นะ ยังไม่มีอะไรใหม่นะครับ แต่ทีมนักฆ่าเหมือนจะมี healer ด้วยนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ 2 ตัว ถ้าผู้เล่นมีเลเวลอยู่ที่ประมาณ 60 นะ ยากอยู่ ถือว่ายากอยู่ครับ ผ่านได้ครับ แต่ก็คือจัดเหมือนกัน โอเคครับ ต่อไปครับไปชั้น 9 ฮะ ชั้นไฮไลท์ของเรา อย่าลืมนะครับ ขอย้ำนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปถึงชั้น 10 นะ อยู่แค่ลำดับ อยู่ที่ชั้น 9 เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วครับ คะแนนก็จะน่าจะเกิน 100,000 แล้ว สามารถไปเก็บรางวัลครบตามจำนวนแล้วล่ะนะครับ ใครที่บอกโอ้โฮผ่านยากจังเลยโอ้โฮจริงๆเหรอวะเกมนี้ต้องจ่ายตังค์ถึงจะเก่งเหรอวะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นขอแค่เรารู้วิธีการ up level ของตัวเองรู้วิธีการเก็บเงินรู้วิธีการเก็บเพชรนะสงสัยข้อใดอะไรนี่คือถามผมได้ครับเราจะตอบทุกข้อสงสัยอย่าถามอย่างเดียวครับว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะลาออกนะอันนี้ผม <laughs> ตอบไม่ได้ครับนานจัดอะไรวะน่ะเฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วยังเก่งจ้าอีกเหรอเออลงไปนอนกองกับรากมะม่วงได้แล้วเพื่อนนี่ครับความพิเศษของเสะผีและเสะเทพจับคู่กันเมื่อไหร่ครับไม่มีวันตายครับโอเคแล้วเรามาพบกับชั้น 10 ของเราเลเวล 90 นะก็ยังเป็นทีมเดิมครับยังเป็นทีม Assassin เหมือนเดิมนะแต่ว่าลูกกระจอกเขาอึดขึ้นเยอะเลยนะกว่าจะกำจัดได้1ตัวเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันโอ้โฮเอา buff turn แรกนะ turn แรกของ level 90 นะไม่ใช่ level 90 สิ turn แรกของทีมพวกเนี้ยมันจะ buff ตัวเองก่อนอันดับแรกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบๆเคลียร์เร็วๆรีบๆเคลียร์เร็วๆกลัวไม่ใช่อะไรนะกลัว Rouffe เทพตาย และไม่ติดสถานะตาบอดด้วยนะสำหรับบอสใหญ่ ติด debuff เราลดค่าพลังโจมตีนะ แต่ไม่มีผลกับคาเรล่านะ เคลาล่าอ๋อ sorry ขอโทษที แคททิล่า ชื่อเหมือนกันนะ เคลาล่า ลาล่าอะไรนะ เคลาล่า แคททิล่า โอเค สำหรับโซน2เนี่ยผมรู้สึกว่าจะคล้ายๆกับโซนแรกนะ คือค่อนข้างจะเอานั่นไง เรียบร้อย แล้วตัวฮีลผมไปแล้ว หนักแล้วทีเนี้ย ยากครับ จะบอกเลยว่ายากครับ ถ้าตัวฮีลผมไปนี่คือ จะเล่นมันจบทันหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย ยังดีที่แท้งผมยังมีพลังเหลืออยู่นิดนึงนะ ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่ ตัวนี้ยากครับ ผมรู้สึกว่ายากกว่าโซนแรกอีก พลัง1,300,000 เยอะเอาเรื่องฮะ เยอะเอาเรื่อง ผมกลัวไอ้ท่าระเบิดเมื่อกี้แล้วกัน นั่นไงครับ แล้วแท้งผมก็ไปอีกตัวแล้ว โอ้ my god เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะดูอะไรหน่อย ผมอยากรู้ว่าแคทของผมเนี่ย กับไอ้บอสเนี่ย ใครมันชนะ เออ เฮ้ย มันตีกันสนุกดีวะ <laughs> โอเค ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ มันต่อยเราที 4,000 เว้ย มันโยนระเบิดที 8,000 เว้ย คือที่ผมอยากรู้มันเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแคททิล่าผมอะ มันมีฮิล เฮ้ย แล้วทำไมพลังโจมตีมันแรงขึ้นวะ ไม่เอาดิ ไม่เอาดิเพื่อน เออ แฟร์ๆกับผู้หญิงหน่อยเว้ย อื้อหือ เอาดิ แคททิล่าสู้ๆ แคททิล่าสู้ๆ ต้องสนใจมา ไอ้ตัวเนี้ย มันยากอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มันยากขึ้นนะเว้ย คืออะไร มันติดสถานะอมตะ 4 ไม่ใช่ 4 turn นะครับ 4 ครั้ง หมายถึงว่าเราต้องตีมากกว่า 4 turn เนี่ยเห็นไหม เราต้องตีมาก เอ้ย ไม่ใช่ เราต้องตีมากกว่า 4 ครั้ง เราถึงจะทำให้ค่าสถานะอมตะของมันหายไป อันนี้นี่คือความยากของมันนะ เร็วดิ แล้วดูจำนวน turn ผมดิ เนี่ย อื้อหือ อื้อหือ เอาไว้แคทสู้ๆเว้ย น้องแคท น้องแคทจะทำพี่ผิดหวังนะเว้ย โอ้ย เฉย ใช่ โอ้โห ท่านผู้ชมเสียดายว่ะ แม่โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาต ไม่เอา เดี๋ยว โอ้โห อ่ะ ระหว่างนั้นนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรางวัลก่อน นี่นะครับ เห็นไหมฮะ อ๋อ ไม่ใช่ครับ ถ้าเราครบ 80,000 นะ เราก็เก็บได้แล้ว แล้วกด Claim All ไปเลย อันนี้รางวัลนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 800 เพชร 800 นะครับ ตั๋วฟ้าอีก 15 ผมมีไว้เก็บเปิดเคลาร่าใน chapter ถัดไปแล้วนะ โอเค โอเคครับ เอาละ จะผ่านให้ได้ กูต้องผ่านให้ได้ วันนี้ล่ะ เป็นไงเป็นกัน ผมรู้สึกว่า เซล่าเนี่ย มันยังโจมตี มันจะว่าไปมันก็โจมตีเบา แต่คือผมก็ไม่มีตัวแรงไปกว่านี้แล้วอะ หลินคริสต์มาสเหรอ ลองดูได้ครับ อยากลองดูเหมือนกัน อ่ะ เราเปลี่ยนตัวจากเซรามาเป็นหลินคริสต์มาสนะ ไหนลองดูซิ หลินคริสต์มาสนะครับ มันเป็น ตัวหลินเนี่ยเป็นตัว support มันจะมีอยู่ passive หนึ่งนะครับ ก็คือว่า ในขณะที่เพื่อนนะครับ หรือคือทุกคนในทีมเนี่ยทำการโจมตีไม่ว่าจะโจมตีปกติหรือใช้ skill ไหนก็ตามนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Frostbite โว้ โยนระเบิดทีเดียวหลินผมแทบนอน และ status Frostbite เนี่ยก็คือมันจะกัดกินพลังนั่นไง โอ้โห ขออนุญาตเลย เฮ้ย เอ้ย มีชุบ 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 เอาละครับ เรามาลองดูครับว่ามันจะอยู่ได้ไหม ไอตัวใหญ่นี่ก็ตีแรงเหลือเกิน นี่ฮะ ให้ศัตรูติดสถานะ Frostbite แล้วก็กัดกินทุกๆ turn ไป เฮ้ย เอาจริงๆเยอะเหมือนกันนะ ถือว่าช่วยลดแรงกระแทกได้เยอะเลยเหมือนกัน โอเค รู้สึกว่าเร็วกว่าเมื่อกี้หน่อยนะ กับการที่กำจัดพวกกิกกี้ไปอะ โอเค ติดสถานะ Frostbite ไปเรื่อยๆ ติดไปเรื่อยๆเพื่อน ติดไปเรื่อยๆ ติดไปอีก เอาอีก โอ้โห ดูมันโยนทีดิ เอ Rouffe ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ผมเจ็บใจตรงที่มันมี status กากนี่แหละ กว่ามันจะตายอะเนาะ นี่แค่ wave แรกนะ แล้ว wave 2จะเป็นยังไงวะ เอาละครับ รู้ผม เป้าหมายต่อไปคือใครครับ ต้องให้อารานาช่วยฮะช่วยดึงความสนใจไปก่อน ถ้าเล่นเกมยาวนะผมว่าเฮ้ยผมว่า หลินคริสต์มาสนี่น่าจะโอเคนะ เออ ถึงแม้นะครับการโจมตีของพวกเราจะติดสถานะการ์ดนะ แต่ passive ของหลินเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับเห็นไหมครับ โอเค ขอถ้ามันโยนระเบิดมาทีเดียวในหลินผมไปเลยนั่นน่ะ โอเค มาอีกแล้วไอ้สถานะนี้ อา เฮ้ยใช้ได้ว่ะ คัดหลินเข้ามาถือว่าใช้ได้นะ คืออย่างงี้ไอ้สถานะ Frostbite เนี่ยมันทำให้ status การ์ดของบอสใหญ่เนี่ย มันลดลงตามไปด้วยเว้ย ตามจำนวน status Frostbite ที่มันมีอยู่นะ เออ ทีนี้นะเรามาสู้กันด้วย ดุนๆแล้ว ถือว่าดีกว่าเมื่อกี้ ใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นด้วยไหม เออถือว่าดีกว่าเมื่อกี้นะ ใครที่มีรู้ใครที่มีหลินคริสต์มาสนะ เออ ลองปั้นมาดูก็ได้นะหรือลองเอามาใช้ดูก็ได้นะครับ ถือว่าได้ผลดีเลยล่ะ ถ้ายังดาวน้อยอยู่ก็เอาไปใช้ชั้น 7ชั้น8นะเฮ้ย work โอเคนะ อืม ของทีมเราก็อึดใช้ได้นะครับ ด้วย skill ultimate ของแคทวาเลนไทน์นะ ช่วยลดทอน damage ให้กับอารานาแท้งนะ เออ แต่ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ โอ้โฮ นับเป็นการต่อสู้ได้ยาวนานเหมือนกันนะเนี่ยครับ และติดสถานะการ์ดอีก4 turn อา โอเค ผมต้องติดคำว่า turn นะขออภัยโอเคครับ อา เยี่ยม เปลี่ยนหลินเข้ามาแล้วเกมเปลี่ยน อันนี้น่าจะหนักแล้วครับ น่าจะหนักแล้วครับเรามาเจอ ตัวละครใหม่2ตัว ซึ่งมีพลัง700,000เท่า700,000เหมือนกันนะ700,000เหมือนกันทีนี้เนี่ย ก็ต้องพุ่งเป้าไปที่ตัว Attack นะครับ และจะง่ายกว่าชั้นแรกชั้นเวฟแรกเปล่าไม่รู้นะ ขอแค่เราอย่าได้ติดสถานะสตันเพื่อให้จัดการเคลาร่าไปก่อนนะ เราลุมมันลุมมันลุมมัน ลุมตบมัน แล้วตบโอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย หูย จบเลยฮะ ตัว Attack 2ตัวแล้วดูดิแล้วดูมันโจมตีดิโกงว่ะ โอ้โห โอเค <laughs> โอเคไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการก่อน โอเค ผมจัดเซตตามนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปที่ เคลาร่าและหลินน่ะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาสู่ เวฟ2อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่นะครับผมเปลี่ยน เอา แม่ชี เปลี่ยนเอาแม่ชีมาแทน แคทเทพนะ ก็หวังว่าจะดึง ความสนใจนะครับจากเคลาร่าได้นะ เคลาร่าเมื่อกี้โคตรเก่งเลยนะ โอเคป่ะ ตอนนี้เป้าหมายของเราคือเอาเคลาร่าให้ลงก่อนนะ โอเคครับค่อยๆโจมตีไปใจเย็นลูกใจเย็น โอเค ครั้งต่อไปอ่ะมันตีเบิ้ลแน่ๆ ถ้าอ่านจากอ่านตามสถานะที่ ของ skill นะ ดีลูกดีลูก เน้นติดคลิกเข้าไปฮะ แล้ว1แล้ว2เฮ้ยโจมตีอย่างนี้ เยี่ยมโอเค เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เสะผีแล้วเกือบเดี้ยงเข้าไปแล้ว ถ้าเสะผีแล้วเดี้ยงนี่เราก็มีลุ้นน้อยฮะมีลุ้นน้อย โอเคพลังเหลือ 28% แล้วเว้ย1ครั้งโอเค1ครั้งเว้ย เยี่ยม เยี่ยม นี่ฮะ นี่ไง yes โอเคครับ โอกาสชนะเกือบจะ 99.99999% นะ เนื่องจากแท้งตัวเดียวทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางทีม Attack เรานะฮะ สับรัวๆครับ หัวหน้าองครักษ์ ของ Eros เรานะฮะ เสเทพ เรามารับชมการโจมตีของเธอได้นะครับ โจมตีกี่ครั้งอะไรกี่ครั้งนะครับ ดูฮะ ตีแรง ตีเร็ว ตีเยอะ ไม่แปลกใจครับที่ทาง GM นะฮะ เรียกตู้เทพกลับมาก่อนที่จะเกิด ปรากฏการณ์ 3 ปีของเรา <laughs> เรียบร้อยครับ แล้วหลังจาก ที่เราจบไปก็เหมือนเช่นเคยครับ เด้งออกหรือเปล่าแน่นอนนะ เด้งออก เอ๊ะ หรือว่า GM เขาเจ็บใจที่เราผ่านวะ ไม่แน่ใจวะ มีใครเป็นอย่างนี้บ้าง คอมเมนต์มาบ้างนะ <laughs> โอเค ขออนุญาตสรุป Skybreak เรียบร้อยครับ คะแนนของเราตอนนี้อยู่ที่ 2% จริงๆแล้วไอ้เปอร์เซ็นต์เนี้ย ไอ้เปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรหรอกครับ เอาจริงๆนะ เพราะมันไม่ได้รางวัลอะไรเพิ่มเติม แต่พวกคะแนนพวกเนี้ยมัน อย่างเห็นไอ้พวกคะแนน 130,000 พวกนี้ไหม ทาง GM ประกาศว่ามันเป็นคะแนนที่แปลกๆนะ เนี่ย พวกคะแนนเยอะเกินไปเนี่ยแปลกๆนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบแล้วก็อาจจะแบนได้นะครับ โอเคครับ สำหรับ Skybreak Season 15 ครับ ค่อนข้างตึงนิดนึงฮะ แต่ว่าโอเคครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี โอเค นี่ไหมฮะ สรุปก็คือนะครับ ในทีมเนี่ย ต้องมีนะครับ ต้องมีเลย 1 แท้ง 1 คิว 2 ตัวโจมตี โอเคนะครับ หรืออย่างไอ้ชั้น 10 หรืออย่าง ชั้น 10 เวฟแรก ที่ผมโชว์ให้เมื่อกี้ คือการเปลี่ยนหลินเข้าไปนะฮะ ก็ถือว่าได้ผลดีมากครับ ถือว่าได้ผลดีมาก ทำการลดทอนพลัง ของบอสไปเยอะเลย นะครับ ส่วนเวฟ2เนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นแท้งนะ ก็พอเปลี่ยนมาเป็นแท้งปุ๊บ ทีม Attack เราก็ยังคงอยู่ได้นะครับ ไม่งั้นแล้วมันตี Attack เราทีเดียวตายเลยเห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหม โอเคครับ ยังไงแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ชมที่รับชมจนจบนะสำหรับ ทั้ง 2 โซนเลยทั้งโซน 1 โซน 2 นะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ จาก YochanGamer ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าวแตะไม่ได้เหรอ โอเค